ปีป่ะ
เออ
จะฝากเพลงนี้พ่อจายเฒ่าตังหลาย
เนี่ยหยัง เนี่ยหยัง
ป้อหลวงศรี
เนี่ยหยังน่ะ
หมู่นั่นเนอะ
เออ
ฟังนี่เนอะ
โอ้ย ป้อหลวงศรีเปิ้นฮักเดียวใจ๋เดียว
เอา ป้อหลวงนี่แม่นก่ะ จำหิมก่ะ
อันเถอะหมอ
ถ้าใผกิ๊กจะมีกิ๊ก
หั้น
จะมีเมียสาวน้อย
ปะโถ
ฟังไอ้จูนี่เนอะ
อะหยังนะ
น้ำต๋าผัวเฒ่า
อ๋อ เมียมันอายุ 18
วาสนาคนเฮาก็หามาเอาเมียหนุ่มมาเปื้อนฝูงคนเออนะปากั๋นนะอิจฉากว่าจะได้ละเป๋นเมียมาเสียตึงไห้ตึงนามาสู่ขอ เอามาเสี้ยงนาจะเป๋นปัดกะเข้ามามานะโนมาฮ้องเงินละเป๋นแสนสร้อยคอสร้อยแขนยังบ่รวมในหั้น ปี้น้องลูกหลาน มีก้าคนแหมไผว่าได้แล้วก็จ้างบ่ฟังไผสักคน
ต๋อนมีเงินนี่หน้าหนาเนาะ เออ
ผัวเฒ่าเมียสาวเอากั๋นใหม่ๆ อยู่ในก็น่าได้ละเหมือนขี้ไก่ได้ฝนลูกแฮมหลานแฮม เฮาตึงละบ่จุด ความสุขเหลือล้นได้เมียสาวน้อยเบิกตังจ่ายกำปันสองปัน เรื่องเงินเรื่องคำก็มันเรื่องจิ๊บจอย รถเครื่องแล้วก็มีมันก็จะขี่ปิกอัพ เฮาจะซื้อปิกอัพมันก็จะขับรถเก๋ง ออกบ้านต๋อนเจ๊ามาปิ๊กเข้าบ้านต๋อนเย็น แล้วมาขี่รถเก๋งไปจวนเปื้อนกิ๋นเหล้า มีเงินหื้อจ่ายมาฮ้องป้อจ๋าป้อจ๋า บ่มีเงินหื้อมานะมา มาฮ้องว่าปู่แห่เฒ่า ออกบ้านเมื่อแลง จะปิ๊กเมื่อเจ๊าละขนาดกิ๋นข้าวมาบ่เอากิ๋นโต
แล้วมันกิ๋นหยังอ่ะ
กิ๋นพิซซ่า
แล้วจวง
แกงหน่อ
อ๋อ บ่เข้ากั๋น
เบิกตังหื้อจ่ายก็มา 4,500 ละเบิดจะไปซื้อผ้าละเบิดจะไปเสริมสวย จะไปตี้ไหนละบ่เอาไปตวย เลยต๋ามเลยบ่เอานอนใก้กึ๊ดไปกึ๊ดมา มาเจ็บใจ๋แต๊นอ ใก้เอาเจื้อกมัดคอขึ้นไปแขวนปลายไม้ เมินไปละเมินไปก็ออกลายติ๊กติ๊ก ละไปก็บ่ปิ๊ก บ่ฮู้ไปนอนไหน เฮาว่าเฮาทำมันก็เป๋นฟืนเป๋นไฟละปกผ้าหนีไป บ่มาใจ๋มาเคาะธนาคารบัญชีเบิกจ๋นหมดตั๋ว บัดนี้ยังฮู้ข่าวมันไปเอาผัวนักร้อง นี่ละ ผู้เฒ่านะคนเดียวร้องงอง บัดเดี่ยวหมดจอยวอง เหมือนของบ่มีงาน
ขนาดนั้นเลยกะคนเฒ่า
โอ้
เออ
ปอก่อนนะ ปอก่อนนะ เมียละอ่อนขอลาบจาตินี้สุดจาติข้าตึงปัญหาแห ตั้งตอนนี้ไปจะเข้าวัด เข้าวานั่งภาวนาจะแป๋งใจ๋เฮอตั้ง คืนเอาเมียละอ่อนจะล่อนจ้อนหมดตั๋ว สักวันก็ลงหัวขลำตั๋วก็บ่ค่า
อ๋อ อีแม่พอโล
จริง ใครชอบเอาหมูแม่
ก็ตั๋วเป๋นละ